เรามีโอกาสได้พักสองวันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับทีมเรา เพราะว่า เราจะเจอกับฝรั่งเศสนะครับอีกสองวันแล้วเรา เราก็มีโอกาสที่จะได้ ทำการบ้านนะทีมฝรั่งเศส แล้วก็แก้ไข ตำแหน่งบางตำแหน่งนะครับ rotation บาง rotation ของเรา คิดว่าเมื่อเมื่อเราแข่งกับโดก็เป็นเกมที่หนักเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราเรื่องการ ฟื้นนะร่างกายเนี่ยสำคัญมากนะครับ เราก็พยายามให้เขาเนี่ย กลับมาให้เร็วนะครับ แต่แต่ยังดีที่ว่าเรา ได้พักสองวันนะครับ แต่คำว่าพักก็ไม่ได้หยุดนะครับ เราก็ต้องซ้อมนะตอนเช้าก็เล่นเวท แล้วก็บ่ายเย็นก็ ลงระบบครับผม
อืมก็ก่อนหน้านี้มีอาการป่วยนะคะก็แล้วก็เอ่อ ที่เล่นเมื่อวานก็มีอาการตึงๆนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็แบบมีทีมแพทย์ที่ดูแลแล้วก็ทีมกายภาพค่ะเมื่อวานก็คือ รักษาเต็มสูบมากก็คือแบบพบแพทย์กายภาพแล้วก็นวดด้วยทุกอย่างเลย
อ่าความพร้อมสองวันที่ได้เตรียมตัวที่จะก่อนที่จะเจอฝรั่งเศส
เต็มที่ค่ะก็จะ recovery ร่างกายของตัวเองให้ดีที่สุดก็จะพยายามพักผ่อนแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ